สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวัน กลับมาทักทายกันเช่นเคยนะคะ อากาศหนาวหลายวันเลยช่วงนี้ ทำตัวให้อบอุ่นกันนะคะ จะได้ไม่เป็นหวัด เรากลับมาสู่โลกของนิทานกันต่อค่ะ ตัวละครในวันนี้ ฮิตตลอดกาลเลย เป็นอมตะมาก มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เป็นสัตว์ในเทพนิยาย นั่นคือ ม้ายูนิคอร์นนั่นเองนะคะ นิทานในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Magical Unicorn ยูนิคอร์นผู้วิเศษ เรามาฟังกันเลยค่ะ Once upon a time, there was a unicorn called Shine. She lived in the enchanted wood where fairies and elves live. The land wasn't really anywhere. It was just a place where you could only dream and think of. กาลครั้งหนึ่ง นานมาละ มียูนิคอร์น มีชื่อว่า Shine นะ Shine นี่ก็แปลว่าแสงสว่างส่องแสง เธออาศัยอยู่ในป่า เป็นดินแดนที่วิเศษ เป็นป่าวิเศษนะคะ ที่ซึ่งนางฟ้า มีนางฟ้า มีเอลฟ์ มีภูตน้อยๆเนี่ย อาศัยอยู่ เป็นดินแดนอันไกลโพ้น ซึ่งเกินจินตนาการ คือเราเป็นดินแดนที่ทุกคนเนี่ยคิดไม่ถึงเลย ก็คืออยู่ในจินตนาการของแต่ละคนนั่นเองนะคะ The land wasn't really anywhere คือเป็นดินแดนที่ไม่ปรากฏที่ใดในโลก Shine's owner was a fairy and her name was Princess Annie. Annie lived in a big sparkly palace, and gems surrounded her beautiful stable where Shine lived. เจ้าของของยูนิคอร์นชายเนี่ยเป็นนางฟ้า มีชื่อว่าเจ้าหญิงแอนนี่ แอนนี่อาศัยอยู่ในวังที่ส่องแสงแวววาวสวยงาม มีเพชรพลอยล้อมรอบ คอกม้าที่สวยงาม ก็ตกแต่งไปด้วยเพชรพลอยเหมือนกันนะคะ ซึ่งคอกม้าเนี้ยก็เป็นที่ที่ชายเนี่ยอยู่ There was lots of other unicorns with shimmering manes and tails, but Shine was the only unicorn that did not sparkle like the others, and this made her sad and feel like running away. มียูนิคอร์นมากมายเลย ที่จะมีแผงคอค่ะ เป็นประกายระยิบระยับเหมือนเป็นสร้อยอยู่รอบคอ แล้วก็หาง แต่ชายเนี่ยเป็นยูนิคอร์นตัวเดียว ที่ไม่ส่องแสงไม่มีประกายในตัวเองเหมือนกับเจ้าตัวยูนิคอร์นอื่นๆ และสิ่งนี้ทำให้ ชายเนี่ยรู้สึกแบบ อยากจะวิ่งหนีไปไกลๆเลยนะคะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เข้าพวกไม่เหมือนกับตัวอื่น Every day, Annie refused for her maid to muck out Shine's stable, and Annie did it herself. But one day Annie went to muck out the stable, and Shine was not there. "Shine has run away," Annie said. Annie was so upset that she just had jumped onto another unicorn and right into the enchanted woods and looked for Shine. ทุกๆวันแอนนี่เนี่ยจะไม่ยอมให้แบบ maid อะค่ะหรือว่าหญิงรับใช้เนี่ยมาทำความสะอาด คอกของชายเลย แต่แอนนี่เนี่ยจะทำเองแสดงว่ารักมาก แต่มีวันหนึ่งแอนนี่ก็มาทำความสะอาดคอกเหมือนเดิม แต่เมื่อมาถึงชายไม่อยู่ละ แอนนี่ก็เลยพูดมาว่า โอ้ยชายวิ่งหนีไปแล้ว แอนนี่ก็รู้สึกเสียใจมาก เพราะว่าแล้วก็เลยกระโดดขึ้นยูนิคอร์นตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ขี่เข้าไปในป่า แล้วก็เพื่อที่จะไปค้นหาชาย Meanwhile, Shine saw a beautiful sparkling tree. The tree had a message on the white tree trunk and it said, "You have one wish." ในระหว่างนั้นชายก็ได้ไปเห็นต้นไม้ที่สวยงามแล้วก็เป็นประกายเลย มีข้อความอยู่ที่ลำต้นนะคะ ว่า เจ้าสามารถขอได้หนึ่งอย่าง เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจบกันไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ แล้วมาลุ้นกันค่ะว่า ชายเนี่ยขออะไรแล้วสำเร็จไหมนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันนิดนึงค่ะ Vocabulary one Once upon a time กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว Two Unicorn เป็นสัตว์ในเทพนิยายนะคะ ลักษณะเหมือนม้า แต่มีเขาเดียวที่กลางหน้าผาก Three Enchanted Wood ป่าวิเศษ Four Fairies นางฟ้า Five Elf ภูตน้อย Six Gems เพชรพลอย Seven Surrounded ล้อมรอบ Eight Stable คอกม้า Nine Shimmering ระยิบระยับ Ten Mane แผงคอ Eleven Refuse ปฏิเสธ Twelve Muck out ทำความสะอาด Thirteen Upset เสียใจ และ last word ของคลิปนี้ค่ะ Fourteen Trunk ลำต้น เรามาลุ้นต่อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ